ทุกคนอันนี้คือที่พักของเรานะ มันอยู่ตรงแยกหลักซาวเลย เนี่ยยังเห็นเห็นสี่แยกไกลๆเนี่ย ก็คือมาทางแยกมาทางทางแบ่งหลักซาว แยกที่จะไปหลักซาวอ่ะทุกคน แล้วก็จอดเลยอยู่หัวมุมเลย นี่ถ้าใครจะมาคืนละสองแสนห้า ตอนนี้เขาก็ยังมีตึกใหม่อาคารใหม่ฝั่งนี้เนี่ยกำลังทำอยู่ มาพักได้ทุกคน เดี๋ยวเอาชื่อโรงแรมให้ นี่เขากำลังทำ เห็นไหม อยู่ทางแยกพอดี เนี่ย ขี่ตรงไปก็ไปท่าแขกเนาะ กลับมาทางนี้ก็ไปปากซันเนาะ เลี้ยวเลี้ยวลงมาในซอยที่เราอยู่เนี่ยก็คือไปหลักซาวเนาะ นี่โรงแรมชื่อโรงแรมนี้ อยู่หัวมุมเลยทุกคน เผื่อว่าเออใครจะเดินไปตลาดหรือไปอะไรก็เดินย้อนกลับไป นี่แหละเขากำลังทำใหม่อยู่ มีชายสีด้วย มีร้านอาหารด้วยจ้า See you there. Bye.
อันหนึ่งสิบพันสามพันเด้อมาเด้อมาเด้อขายดีขายดีเด้ออันหนึ่งสิบพันสามพันเด้อ
เฮ้ยมีมินิมาร์ทด้วย
มาเด้อมาเด้อขายดีขายดีเด้ออันหนึ่งสิบพันสามพันเด้อ
เห็นไหมวิงเซีย
มาเด้อมาเด้อขายดีขายดีเด้อ
ไม่รู้อยู่ตรงไหน ไป
อันหนึ่งสิบพันสามพันเด้อ
อุ้ยดูดูอยากได้บักลองกองไหม
Maybe. Think about it.
มาเด้อมาเด้อขายดีขายดีเด้ออันหนึ่งสิบ พันสามพันเด้อ
What's this place called again? เวียงคำ
เวียงคำ
Did you say เวียงคำอยู่ครึ่งทาง
ฮัลโหลใช่ครึ่งทางหนึ่งร้อย one hundred กิโลเมตร นี่บักเงาะซื้อบักเงาะไหม
Maybe later.
ทุกคนอันนี้คือตลาดเวียงคำทุกคน ผู้สาวน่ารักไปซื้อบักเงาะไป
เวียง เวียงคำ เวียงคำอยู่ครึ่งทางระหว่างเมืองปากซันและเมืองท่าแขก
ป๊าป๊ากลับไปซื้อเงาะทุกคน เห็นไหม ไม่เป็นไรเราดูไปก่อน ไป อยู่นี่สับปะรดเยอะๆ เสื้อทหาร ซาวพัน ซาวพันก็คือสามสิบ สามสิบบาทเองทุกคนอ๋อมันเป็นมือสองมั้ง เออ ก็มีแต่เสื้อผ้า ตรงนี้บักนัด ลำไย กล้วยหอมใหญ่มาก กิฟต์ช็อป เสื้อผ้าเยอะอีหลีวะ ไหนขอดูเงาะหน่อย
ซาวพัน
ครึ่งกิโลเหรอหรือว่ายังไง
I think a little นิดหน่อยอ่ามากกว่าครึ่งโล
โอเคไป
โลละสามสิบ
เดินไปทางนู้นสิ มีแต่เสื้อผ้าน่ะไม่มีกับข้าวเหรอ อันนี้ขายโลเท่าไหร่
สามสิบห้า
เอาโลนึงไหม
น้อยดีอะไรก็มาคุยนะ
ก็ไป
เอาลงมาเลยเลย
โอนไปห้าสิบเด้อ สิเอาเงินไปจ่ายค่าฝากรถเขา ได้โอนแล้ว ได้ละสิบพันหมดเนี่ย
เท่าไหร่จ๊ะ
สี่สิบห้า
ไม่รู้อันนี้เขาแก่แล้ว
หกสิบห้า
อ๋อ
อันนี้ต้มใส่ปูน
ต้มใส่อย่างก่อน
ต้มปูน ต้มใส่ปูนเคี่ยวหมาก
อ๋อ
แต่ว่าเขาล่างสะอาดแล้วมันเลยมันละอ่อน
มันจะแซ่บกว่าอันนี้เหรอ
แต่แซ่บคนละอย่าง
เออคนละอย่าง
แต่นี่มันสิเป็นนุ่มๆกว่า
อ๋อ
มาแล้วมัน ต้มธรรมชาติ
เลยแซ่บบ่ได้เป็นหยังล้าง
เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ อันนี้อันนึง อุ้ยกระเจี๊ยบ
สดใหญ่นะ
ทุกคนที่ตลาดเวียงคำมีพระธาตุด้วย พระธาตุอะไรเนาะ ทุกคนที่หน้าโรงแรมเราอ่ะ ตรงนี้คือเมืองเวียงคำเนาะ หน้าโรงแรมเราเห็นร้านข้าวจี่ตรงนี้ไหมทุกคน เนี่ย ร้าน ร้านสบายดีข้าวจี่แซ่บทางแบงหลักซาว เออ ทุกคนเผื่อใครมาตรงนี้นะ ไปซื้อได้นะทุกคน เราจะไปท่าแขกนะทุกคน แต่ว่าเรามาพักที่เวียงคำก่อน ครึ่งต่อครึ่งเนาะ ปากซันท่าแขกสองร้อยกิโลทุกคน แล้วก็มาอยู่ที่เมือง เอ่อ บ้านเวียงคำนี้ก่อน เราก็ขี่มาประมาณร้อยกิโลแล้ว แล้วจากนี่ไปท่าแขกก็คืออีกร้อยกิโล พรุ่งนี้เราถึงจะไปนะทุกคน เรามาแนะนำร้านข้าวจี่เฉยๆนี่ ซื้อมาแล้วนะคะ อยู่ทางแบ่งหลักซาวพอดี โอเค อันนี้อันละ ป๊าป๊าซื้อมาให้ อันละสิบห้าพันเองทุกคน ถือว่าถูกนะ ถูกไหม ไม่รู้ มันเป็นเมืองเล็กๆเนาะ นี่ ไส้เยอะมาก แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตับ เนี่ย หมูยอ หมูหยอง ตับบด ฝั่งนี้เป็นอะไร ผักเหรอ แครอท แครอทหอมป้อม ก็ใส่มายองเนสด้วย เฮ้อ เนี่ย สิบห้าพัน แล้วก็มีน้ำจิ้มอันนี้ให้ใส่ซอสด้วย ไม่รู้เผ็ดหรือเปล่า เออ เออ ลองดูก่อน เฮ้ย
Sorry, sweetie.
คนแบ่งออกมาแล้ว อ๋อ จุกจุก สิบห้าพัน ใช่ไหมป๊าป๊า
Yes.
ก็ประมาณ
South
ยี่สิบ
บาท
เออ ประมาณยี่สิบกว่าบาท อืม ทุกคนอร่อยอยู่ แต่ว่าข้าวจี่ปาเต๊ะที่อร่อยที่สุดคือ
ดอกลก
ดอกหลก
ดอกลก
มีที่อัตตปือกับเซกองที่เห็นเนาะ
อืม
ทุกคนอันนี้คือจานที่เราไปซื้อมาในวิดีโอเห็นไหมที่เขาว่า สิบ เอ่อ สิบพัน สามพันน่ะ ซื้อมาแล้วเท่าไหร่รู้ไหม นี่เขาบอกว่าสามสิบพันนะ แต่ว่าเขาให้เรายี่สิบห้าพัน <laughs> จานน่ารักมากเลยทุกคน สตรอเบอรี่ ยี่สิบห้าพันก็ไม่แพงนะ มันเป็นแบบอย่างดีเลย สามสิบสี่สิบบาทเนี่ยประมาณนี้ทุกคนดูสิ จานใหญ่สามสิบบาท เอ้ย สี่สิบบาท พรุ่งนี้จะไปเอาอีกอันนึง <laughs> สิบพัน สามพัน แต่ว่าขายจริงก็สามสิบ <laughs> นี่แหละทุกคน ซื้ออยู่เมืองเวียงคำ คนจีนนะมาขายน่ะ พูดกันก็ไม่รู้เรื่อง